สบายดีจ้า สบายดีพี่น้อง สวัสดีสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีตอนสายๆ นะคะ 10 โมง 11 โมง ลูกข่อยแตกแซวๆ อยู่ มื้อนี้สิออกนอกบ้านนิดนึงค่ะ อยู่แต่บ้านหลายแล้ว สิไปเล่นบ้านตุยตุย เห็นอำมาลาแชทมาว่า มากินข้าวปุ้นบ้านตุยตุยได้ปะ สิไปเล่นนำหมู่ก่อน เฝ้าบ้านมาหลายมื้อแล้วจ้า เฝ้าลูกเฝ้าปลา ไปกะประมาณบ่าย 3 ก็กลับมาแล้ว เพราะว่าต้องมาเกือปลา มาเบิ่งเฮือน มาเกือปลา เกือปลาเช้าแลง เช้าแลง เช้าแลงพี่น้อง ดูบรรยากาศบ้านสวนนะคะ วันนี้จะไปหาเพื่อนๆ ยามฝนเนาะพี่น้อง แนมไปไสก็เขียวไปเบิด แตกต่างจากยามแล้ง แต่ว่าปีหน้าบ้านนางกับยามแล้ง ต่อให้ยามแล้งนางก็สิเฮ็ดให้มันเขียวคือเก่า บรรยากาศพี่น้อง แดดออกมื้อนี้ เมื่อวานนี่ฝนตกเบิดมื้อ มื้อก่อนน่ะก็ตกเบิดมื้อ แต่บ้านพอลล่าตกนี่ แต่บ้านอำมาลาบ่ได้ตกมั้ง คือว่า เมื่อคืนนี่ก็ตกเบิดคืน แบบว่า มันเป็นฝนรินน่ะแหม ตกแล้วก็แฮงแล้วก็ริน แฮงแล้วก็ริน แฮงแล้วก็ริน เมื่อวานนี่ก็เบิดมื้อเบิดเว็น จนเขาเจ้าหว่านข้าวจนบ่ได้หว่าน จนจะได้เฮ็ดนาดำกันเบิดแหละ เพราะว่า อันนี้ไง เพราะว่าหว่านต้องหว่านดินแห้งจั่งงาม บ่หว่านดินเปียกก็ย้านข้าวเน่า แดดหากะสิออกมื้อนี้แหละจ้ะ ก็เลยสิไปหาเล่นนำหมู่ก่อนพี่น้อง ก็ไปกันเลยนะจ๊ะ หาเก็บหมากแตงไปตำก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เก็บหมากแตงไปตำ แดดเด้มื้อนี้ แดดออก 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 มะพร้าวมันเขียว แสดงว่ามันติดอะเนาะพี่น้อง มันเขียวนะ ลูกไหนลูกลายๆ แหละจะขม หวังว่าลายนี้จะไม่ขมนะคะ ลูกลายเป็นเส้นเนี่ยอยากขม ดอกขมเด้ ปลูกหมากมูรอบหน้าข้อยสิปลูกฝั่งนะ ปลูกแคมฮั้ว เพราะว่าหมากมูมันมักขึ้นข้างเนาะ แต่ก่อนข้อยบ่ปะให้มันฮอดฮั้ว ข้อยย้านงัวกิน บัดนี้ข้อยปะ เบิ่งมันขึ้นข้าง หมากแตงก็ขึ้นข้าง ตะปุตะปัดอยู่ เก็บหมากแตงไปกินก่อนเด้อ ตัวสุกก็บ่ทันได้สุก มันบ่สุกยังแข็งอยู่ มาเบิ่งหมากสุกก่อนนะ บ่มีฮอดหมากสุก กินหมากดิบเอาแหละค่ะ อันนี้ก็ยัง เก็บไปเมื่อนั้นกะกินเบิดแล้ว กะหักกะเหลือง มันเหลือง พอกระเทิน กะหักกะบวมหน่อยหนึ่ง มักหลายๆ เสี่ยงกับการขม ซิมเบิ่งก่อนนะ ย่านมันขม ตัดต้นข้าวโพดออกแล้วก็เป็นโล่งๆ เนาะ นี่เป็นโล่งๆ สระปลาน้ำใสติ่งหลิ่งเลย เพราะเฮามีน้ำหมุนเวียน ข้าวโพด ไอ้หมากพร้าวก็กำลังเริ่มเขียว ส่ำสิติด ส่ำสิงาม นี่มันเขียวมันสี แสดงว่ามันติดแล้ว ติดแล้ว สะออนแต่มะเขือ เก็บไปตำใส่หยังอยู่เด้ ตำกล้วยบ่ ไปนี่จะไปเล่นกับเพื่อน ทำอะไรคะ นอนกองๆ กันอยู่
เอื้อยใหญ่บ่ได้มานำบ่
อำมาลาเด้
เอาจันว่าเจ้าไปเอาเอื้อยใหญ่มานำ
บ่แล้วมันโทร โอ้ย ว่าเลยอำมาลานะ บอกกูตั้งแต่ 9 โมงกำลังสิไปนะ ออกตั้งแต่ 9 โมงเลยได้ ตอนนี้จักโมง
ตกลงอันนางเฒ่า
11 โมงครึ่ง
เรื่องอันเฮ็ดเป็นนางเฒ่า นางเฒ่า นางเฒ่าน่ะมาก่อน แม่เฒ่าไปก็บ่บอก
เพิ่นแชทไปหากูตอน 9 โมงกำลังสิไปอันเฮือนตุ้ยมาเด้อ เออ เออ พ้อกัน เออ ว่าซั่น ตอนนี้ 11 โมง บ้านไกลแฮง
ยาวนอนเกี่ยว
บ้านไกลแฮง
บ้านนั้น
เอาหมากแตงมาตัด
ถามกูอยู่หั่นแหละ
ขมหรือบ่ขมคะ จะถือหน่วยขม <laughs> มันจะมีหน่วยหนึ่งขม
ถามหา
เลือกมาแล้วแหละ
เทื่อได้เดี๋ยวนี้นะ
มาเลย
บ่
เห็ดบ่ออกบ่น้องไม้
ฮะ
เห็ดบ่ออกบ่
ออกอยู่แต่ข้อยบ่ได้ไปหา
บ่ เออ ทางพี่น่ะบ่มีฝนบ่
ตก บ่มีแต่ในบ้านนะตุ้ย
บ่มีแต่ในนี้
บ่ เอ้า มีแม่แล้งติ คือขี่รถมาแล้วหนทางแห้งกึ่นๆ บ้านฉันน่ะตกรินสองมื้อสามมื้อเลย ฝนตกเมื่อวานนี่ก็เบิดมื้อ
ของฉันก็
เมื่อคืนนี่ก็เบิดคืน
เมื่อคืนนี่ตก
ฮะ
นางสิไปปากูตั้งแต่ 6 โมงเช้า
แชทไปหาฉันน่ะตอน 9 โมง ปั๊บปั๊บไปกินไอ้ข้าวปุ้นเฮือนตุยตุย
อะไรมาจ๊ะ
โอเค ไปก่อน เดี๋ยวฉันตามไป ฉันว่า สุดท้ายนางน่ะบ้านไกล
อุ้ย มึงสร้างเปิ้ล
เจ้าเอาน้ำมาส่ง โอ๊ย
เอาไหมน้องไหม
อ๋อ เอาน้ำไปส่ง
ฉันไม่มีตังค์จ่ายนะจ๊ะ
ไม่เป็นไร มีแต่คุณนายเยอะแยะอยู่แถวนี้ มีแต่เจ๊เจ๊
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะ ผู้ว่าสิมายังบ่เห็นหน้าติ คนงามเสด็จยากแน่แหละอำมาลา ที่มือว่าที่มือ
น้องไม้นี่ อันติดแมงวันเจ้าเอาไปไว้เดี๋ยวนี้นี่
สีมือบ่าวเอื้อกับเจ๊เจี๊ยบ อีกจังหน่อยก็ได้
ยากะทิบ่
กะทิมื้อนี้
เนื่องในวาระอะไรเนี่ย
บุญบ้าน
บุญสูตรบ้านเด้อ
ตุ้ย ก็เลยว่าเฮ็ดข้าวปุ้นกินกันเป็นได
อ๋อ บุญสูตรบ้านเพิ่นว่ามื้อนี้นะ
เออ
เออ มื้อก่อนน่ะมันให้ปังเลยเนาะ
เอา
อ๋อ
เอา
เขตนี้เขาเจ้าจะมีบุญสูตรบ้านทุกปีเนาะ ของบ้านฉันบ่ได้มีดอกบ้านฉัน
บอกบุญทุกปีนอน
ทุกปี
คู่ปีมันเป็นประเพณีคุณนาย เฮ็ดน้อยบ่เฮ็ดน้อยเฮ็ดใหญ่ บางทีเขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็สูตรบ้านแล้วแล้วกันแล้ว แต่คันผู้ใดพอมีแล้วเขาก็กินกันหั่นเด้ ผู้ใดมีเงินแหน่เขาก็กินกัน ผู้ใดบ่นี่ก็แค่เฮ็ดอิหยังเนาะ เฮ็ดกระทอกกระทงลงไปนี่ เอาข้าวลงไปก็เป็นสูตรบ้าน
แม่น
สูตรหลักบ้าน
วันนั้นพอค่ำน่ะสูตรแล้วบ่
สูตรแล้ว
บ้านสุโขทัย
ก่อนน่ะ
เรื่องคือกระสูตรแล้ว
เออ มันก็เอาเครื่องคันเฮาบ่ได้กินก็พอได้เขามีเงินเนี่ยเขาก็กินกัน เขาบ่มีเงินก็ไม่ได้แต่งอันนี้ลงจังหันลงอันนั้นซื่อๆแหละ
แต่งเขาเอิ้นหยังเฮ้ย อัน มงคลนั่นปะ
เออ มันมีไผ่มงคล สูตรมงคล มีไผ่มงคลเอาลงเนาะ มีข้าว
สะออนเตะเจ้าตัวนี้
เสียเคราะห์นั่นแหละว่าไป
ฮะ แม่นเสียเคราะห์อันแหละ เสียเคราะห์บ้านเคราะห์เมือง บ้านฉันนะเขาบ่ได้เฮ็ด มันบ่ หากคัน
คุณ
มีอิหยังเกิดขึ้นในบ้านเขาจั่งเฮ็ด แบบว่า เออ มี อันนั้นผัดสูตรแบบนั้นผัดไล่คักแน่ได้ หว่านขี้หินแห่ หว่านหยังคักแน่ได้นะ
อันนั้นสูตรไล่
แบบมีสัตว์ป่าเข้าบอกเข้าบ้านจั่งซี้นะ คารับ
คันมันบ่อันนั้นก็บ่เข้าง่ายเนาะ ป่าสัตว์ป่าเนาะ
เข้าแล้วเขาก็
คันบ่มีเคราะห์
เออ แม่น
คันมีเคราะห์
เข้าพวกสัตว์ป่าอีหลีหลอแบบว่า เออ บางทีบ้านบ่เคยมีกวางก็กวางเข้าบ้านสิมาแต่ไสจั่งซี้เด้ เขาก็สูตร บ่แม่นแนว
หมูป่าแบบนี้
เออ หมูป่า
ลิงเข้าบ้านได้ซะ
กำลังหอม
ลิงน่ะบ่อันนี้
มันลิงเข้าบ้านได้ซะ
ลิงก็บ่ได้ บ่ลิงบ่ค่อยนั่น
สัตว์ป่าอีหลีหลอ ผู้ที่มันบ่เคยเห็น
หมากแตงมาได้ใส่นั่นนะ
ทางนั้นพุ่นละ
แต่เอามาตำ หมากสุกนะสุกบ่ทันดอก สุกก็กินเบิด
โอ้ย มันเฮ็ดมันหวานไปแซ่บแซ่บ
เออ
สุกคาเครือมันหอม
สุกเดี๋ยวเอามาส่งให้แน่ สิเฮ็ดหวานขายดิ
โว้ย แค่กินยังสิบ่ทันล่ะเธอ ปิดกินมื้อละหน่วยสองหน่วยกับ
อยากได้แตง
เบิ่งคือว่าหลายๆ ไอ้ตอนเพิ่นปลูกความคิดว่าปลาหลายปานนี้จะกูสิแจกให้กินเนาะ บัดแล้วบัดมันได้สุกบัดบ่ได้ทันกินเองนะ ขอกินข้าวแล้วอยากกินหมากแตงแล้วกินหมากแตงแล้ว ผ่ามื้อละหน่วยสองหน่วย สุกนำก็บ่ทัน
ของเฮาละปลูกยังก็บ่ค่อยงาม
เออ บัดนี้เอาให้พี่น้องเขาไปกินแน่อีกเด้ ไผมาก็ปิดให้ ไผมาหาก็ปิดให้จังซี่เด้ หากหมากสุกมันนะ เฮาสุกคาเครือ เฮากินมันละแซ่บ
สะออนแต่ปลาเพิ่นน่ะจักพันก็
3,000 ประมาณ 3,500
มีแต่ปลานิลล้วนๆเลย
มีแต่ปลานิล ปลานิลมัน หากบัดใหญ่น่ะมันสิดูแลยากได้ มันหลาย เราต้องใส่ใจ
แล้วก้นลึกๆมันให้ซักๆ
นะ อำมาลาผู้แซดมาหาแต่เช้าน่ะมาบัดผู้อยู่บ้านฉันผู้ให้ไปก่อนมาฮอดก่อนนางอีก
อาจสิไปป้ากูน่ะตั้งแต่ตื่นนอนพุ่น
เออ มึงนอนพี้บ่เมื่อคืนนี่นะ
เออ กูนอนสองคืนละ
เออ มานอนพี้แหละ ถ้าถ่ายคลิปหาเงินหาทอง ใช้มีเงินมีทอง
สาวลอย เอามาส่งให้สาวลอย
ฉันว่า
คันมันใหญ่ก็สิได้เลาะส่งหั้นแหล้ว สิบ่ได้ซื้อถังใส่
พุทราอีก ยับลงไปลุ่มอีกนะ สองบ่อไปเลย ซ้ำสิคัก
ซับ กะเบิ่งก่อนว่าเฮาเลี้ยงเซตแรกมันสิเป็นแนวใด มันก็บ่แม่นว่าสิง่ายเด้ เลี้ยงปลานิลก็ได้ คันเลี้ยงไปแล้วมัน เออ มันโอเคแล้ว บ่มีหยัง บ่ตายบ่หยังแล้วก็ปัดขายเบิดเฮาก็ลกใหม่
เนาะ
เพราะว่าอาหารเปลืองใด
จักสอบเลยจะพูด
ห่วย เบิดหลายอะใด เป็น 10 ละใด
ไล่ต้นทุนไว้เด้อ
เป็น 10 ละใด
ขาดทุนคืออำมาลา
10แล้วแหละ ไอ้บัดนี้ขนาดมันยังน้อยได้ บัดใหญ่ บัดมันใหญ่อีหลีอะลอน่ะ เบิดมื้อละสอบสองสอบ ผู้ใดปลา 3,000 นี่นะ บัดมันใหญ่แบบว่า มันใหญ่ถึงขนาดโตแบบ 7-8 ขีดจังซี่นะ
ใครอยู่ดอก
เพราะมันเป็นช่วงขุน ช่วงอายุ 3-4 เดือน เป็นช่วงขุน
ใครอยู่ดอกเจ้าผู้ใครแน่
ใครแน่ได้เงินสิใส่ก็บ่มี <laughs> แต่ยอดเฮ็ดลงทุนนั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดเทื่อเฮ็ดซ่าแหละเงินได้ก็บ่มี
เจ้าคือเฮาน่ะ
จับจ่ายใส่ครัว มีน้อยหนึ่งแล้วก็เฮ็ด จะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็
อันนี้
จับจ่ายใส่ครัว จับครัวใส่ซ่าแล้วก็เบิด บ่ได้มีได้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮือนเด้ หากใครแน่แต่ว่าได้แล้วเบิดแล้วเฮือนก็ได้
ใครแต่เงินแล้ว
เออ ใครแต่ใครแน่แต่ได้เป็นชิ้นเป็นอันแล้วเบิดแล้ว รถอีกเด้ มันก็เบิดแล้วเนาะ ได้หยังมากะรถก็เด้ โปะรถโปะหยัง
หมากไม้น่ะใกล้ใหญ่ละบ่
ฮะ
หมากมุงหมากม่วงหมากมี่หมากหยังน่ะ
โอ้ กะวิดหน้าฝนปีนี้ไปเพิ่นก็สิได้กิน มันหักเป็นดอกแล้วนะ มันเป็นอันนี้เนาะ
จับ
มันเฮา มันก็บ่จับ มันยังน้อย มันยังน้อย มันบ่จับดอก ปีหน้าแล้วมันสิใหญ่ มันสิสัตว์
ใกล้สิได้กินแล้วจ้า
เฮาละบ่มีเงินซื้อลงบัดนี้
โอ้ ต้นหนึ่งก็หลายบาทเนาะเฮ้ย
โอ้
สวนน่ะตัวเต็งเบิดหลายเด้กับต้นไม้นะ ที่เพิ่นเป็นบ้า เห็นต้นไม้บ่ได้ เห็นหมู่น่ะช้อปปิ้งในเพจน่ะ เบิ่งนำนี่ ฉันได้เบิ่งแต่ต้นไม้ ฉันเป็นบ้า
มาปลูกต้นไม้ก็ดีแล้ว บัดนั้นมันสิเย็น
บัดมันใหญ่มาเนาะ บัดเฒ่ามาก็บ่อึดแต่แนวเก็บกิน ว่าแต่เฒ่าแล้ว 4-5 ปีข้างหน้านี่แหละ
เพราะว่าคุมื้อนี้ปลูกแป๊บเดียวก็ได้กิน
เออ มะพร้าวน่าจะ 5 ปีเนาะ มะพร้าว เพราะมะพร้าวมันปลูกอันนี้อยู่แล้ว
มะพร้าวอันนั้นอยู่บ่ มะพร้าวกะทิอยู่
มีแต่มะพร้าวน้ำหอม 24 ต้น
เฮาน่ะไปปลูกไว้อยู่หน้าเจ๊คำน่ะ 10 กว่าต้นน่ะ บัดนี้ฮั้วเพิ่นน่ะ เขาเปิดแล้วบัดนี้มัน
งัวเข้า
งัวเข้าตาย
มันกัด เออ มันกัด มะพร้าวนี่เป็นอีหยังที่กัดบ่ได้ใด คันมันกำลังใหญ่กำลังสัตว์นี่ คันมีหยังมากัดใบมันจักก้านหนึ่ง มันสต็อปการเจริญโลดใด มะพร้าวนะ
เสียดาย
อ่ะ เดี๋ยวกับเวลามันใหญ่น่ะ เขาบ่ให้แบบว่า บ่ให้หลีใบมันได้ ให้มันหล่นเอง ของเฮาเนี่ยบ่ต้นหนึ่งน่ะงัวกัดนะ ที่ต้นเซ็ตใหญ่นะ บ่สัตว์เลย มันก็คาอยู่จังซั่นแหละ
มันก็ต้อง
บ่ได้ อิหยังกัดบ่ได้ แล้วก็เฮาก็บ่ตัดมัน บ่ไปตัด บ่ไปหยังมัน
ถ่าได้ไหมไง คันบ่ทันแล้วกันหิวกัน
พี่น้องคะ สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะคะ มาฮอดก่อนอำมาลาอีกค่ะ อำมาลาแชทบอกมาตั้งแต่ 9 โมงยังบ่เห็นโผล่อยู่ บ่แม่นหลับแล้วบ่สู
เอิ้นกูนั่นตั้งแต่
บ่หลับแล้ว
6 โมง
สบายดีจ้าพี่น้อง รอซิมน้ำข้าวปุ้นบ่าวเอื้อนะคะ
กูถามว่าเพิ่นมาป่าเพิ่น
วันนี้มา